อามาวีเป็น
อ๋อ วีแม่
ให้มาตัวยอไก่เสียง ยี ยี มายัง ที่กายตะคำ เยอะหยุด ยายังย่อย ยีอะ ยีอะ ยะ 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 กะยะมะ กะยะมะ กะยะตะ กะยะตะ
นมยะ หลอบให้สลับโปเต อะอะเกือ ยออะไข่ อะอะเกือ ยออะไข่ อะ อี อะ อี อะ อี เป็น ไอ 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 รอให้ฝึกอ่าน ไก่ ไม่ ไต ใหญ่ เราให้ฝึกอ่านสระอา อาอะเกือ อีอะไข่ อาอะเกือ อีอะไข่ เปลี่ยน ไอ ไต ไม ยาย
ให้มาตัวยอ